สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็ test ระบบการใช้งานนะครับของกล้องตัวนี้นะครับเป็น Sony นะครับ Cybershot DSC T-77 นะครับเป็นรุ่นที่ Lisa Blackpink ใช้เลยนะครับเป็นสีชมพูตัวเดียวกันด้วยนะครับ ก็จะมีสายคล้องข้อมือพร้อมปากกานะครับแล้วก็มีกระเป๋ากล้องนะครับแท่นชาร์จพร้อมสายแล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตแท้ให้นะครับเพื่อนๆแบตแท้พร้อมกับ memory card 2 จิกนะครับ เราจะลองทดสอบระบบให้เพื่อนๆดูนะครับการใช้งานก็เต็มระบบดีนะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ พอสมควรอยู่นะครับริ้วรอยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีแตกหักใดๆนะครับ วิธีการเปิดก็จะสไลด์ฝาเปิดก็ได้หรือว่าจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะสไลด์ฝาเปิดให้ดูนะครับก็ นะครับจอนะครับจะเป็นจอดวงนะครับเพื่อนๆนะครับจอจะดวงนะครับตำหนินะครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกนะครับจะ บางทีจะกดยากหน่อยนะครับ แต่ว่าซูมเข้าซูมออกได้ปกติอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ได้อยู่นะครับ ซูมเข้าซูมออก แต่ว่าบางทีอาจจะกดยากหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วก็นะครับ วิธีการถ่ายเพื่อนๆก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะล็อกโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วก็กดย้ำไปทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับแฟลชก็ติดดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ตำหนิที่ผมว่ามานะครับก็ไม่ได้ส่งผลต่อภาพแต่อย่างใดนะครับ ภาพก็ สวยเลยนะครับกล้องตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ต่อมานะครับก็จะพาไปดูที่การสัมผัสของหน้าจอนะครับก็ สัมผัสได้ทุกจุดนะเพื่อนๆนะครับ สัมผัสได้ดีทุกจุดนะครับพวกการตั้งค่าอะไรก็สามารถเข้าไปเซตเข้าไปปรับค่าต่างๆได้นะครับ หรือจะใช้ปากกาตัวนี้จิ้มก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ พวกอันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าพวกภาษานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับว่าได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ ก็ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับโดยพิมพ์ชื่อรุ่นกล้องตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ จะมีหลายท่านได้รีวิวกล้องตัวนี้ไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกดูรูปภาพนะครับกดตรงนี้นะครับ ก็ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะกลับไปโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ก็มันก็ซูมได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะกดยากหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆไม่เข้าใจก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Google นะครับ หรือว่าจะเข้าไปใน YouTube ก็ได้นะครับ ก็จะมีหลายท่านได้รีวิวกล้องตัวนี้ไว้นะครับสำหรับผมก็ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ